Remake remaster port สำหรับหลายคนแล้ว มันเป็นวิธีเดียวในการเล่นเกมเก่า ไม่เหมือนกับหนังที่เราดูเรื่องไหนก็ได้บนอุปกรณ์อะไรก็ได้ แต่พอเป็นวิดีโอเกมเกมเก่าๆเนี่ยมักจะถูกล็อกไว้อยู่บนคอนโซลรุ่นเก่าซะด้วย ถ้าไม่มีสิ่งพวกนี้เกมเมอร์อย่างเราก็คงจะไม่มีทางเลือกจะเหลือแค่วิธีเดียวในการเล่นเกมเก่าๆ นั่นก็คือการออกเรือเสี่ยงเครื่องพัง ถ้าคุณรู้ว่าผมหมายถึงอะไร อย่าง Metal Gear Solid สี่ ถ้าจะเล่นแบบถูกลิขสิทธิ์นะไอ้ยาปวดหัวเลย เพราะการซื้อ PlayStation สาม เป็นวิธีเดียว ผมเองก็อยากจะลองเล่น Persona สอง กับเขาบ้างสักวันหนึ่ง แต่ถ้าจะเล่นแบบถูกลิขสิทธิ์นี่คือสิ่งที่ผมต้องทำ เกมนี้ถูกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บนเครื่อง PlayStation หนึ่ง แล้ววางขายเฉพาะในญี่ปุ่น แต่อู้ขอบคุณพระเจ้ามันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่ถูกรีเมคออกมาด้วยบน พี เอส พี โชคดีหน่อย ผมมี พี เอส พี เมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อน ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันอยู่ไหน งั้นผมก็ต้องซื้อ พี เอส พี ใหม่เพื่อจะได้เล่นเวอร์ชันอังกฤษ แต่อ่าอ่าอ่ายังไม่จบแค่นั้น คือว่า Persona สอง เนี่ยมันถูกแบ่งออกมาเป็น สอง ตอน แล้วตอนที่ สอง เวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยมีเฉพาะบน PlayStation หนึ่ง เท่านั้น แปลว่าผมต้องซื้อทั้ง พี เอส พี และ พี เอส หนึ่ง จะได้ประสบการณ์แบบครบถ้วนอ่ะเฮือเกมผมขอร้องไปเอา port เกมนี้มาลงบน Steam ให้หน่อย ไม่งั้นแล้วก็เอาโห้ยวิถีชีวิตของโจรสลัดก็ดูจะเป็นทางเลือกเดียวสำหรับผม นี่คือภาพจาก Demon Soul แบบต้นฉบับ ส่วนนี่คือ Demon Soul Remake อ๋อมันดูดีกว่าชีวิตจริงเองผมว่า ไหนลองไปดูหนัง Death Note จากปี สองพันหก สิ แล้วมาดูเวอร์ชันรีเมคของ Netflix อีกทีอืม เพื่อนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ชอบการรีเมคของหนัง ส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นเลย มันขี้เกียจ มันดูทำออกมาเพื่อเงินเฉยๆ ในเมื่อของเดิมมันยังดูได้อยู่ง่ายๆ แล้วจะไปดูเวอร์ชันใหม่ทำไม ส่วนวิดีโอเกมผมว่าวิวัฒนาการมันเยอะกว่ามาก เหตุผลของการเอามารีเมคใหม่เนี่ยมันเลยมีน้ำหนักดีกว่า ย้อนไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนที่ Final Fantasy เจ็ด เพิ่งจะออกมาใหม่ ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าสิ่งที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยมันคือเกม ฉากเปิดของเกมนี้มันกลายเป็นตำนาน ทุกคนช็อกไปกับความล้ำของกราฟิกมาก แต่ถ้ามองย้อนหลังจากวันนี้คุณอาจจะคิดว่าผมพูดเล่นอยู่ปะเนี่ย เพราะมันดูเหมือนเลโก้ซะมากกว่า แต่ผมพูดจริงนะ สมัยตอนที่ผมเล่น Tony Hawk Pro Skater สาม ครั้งแรก ผมยังคิดกับตัวเองเลยว่ากราฟิกของวิดีโอเกมมันจะดีกว่านี้ได้ยังไง เทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลมาก Demon Soul Remake ถึงได้มีภาพที่ต่างกันแบบบ้าไปเลย ในเมื่อเทคโนโลยีมันพัฒนามาขนาดนี้ มันก็สมเหตุสมผลแล้วแหละที่จะมีการรีเมคเกมนี้ออกมา แต่ถ้านี่คือทั้งหมดที่ผู้พัฒนาคิดจะทำผมจะโยนมันไปอยู่กองเดียวกับหนังรีเมคขี้เกียจนั่นแหละ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีดีขึ้น กราฟิกสวยขึ้น แต่ยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่รีเมคสามารถทำได้เพื่อทำให้เกมทันสมัย และมีเหตุผลในการเอาเกมเก่ากลับมาทำใหม่ โอ้ไม่ ตอนนี้แหละแฟนคลับตัวยงจะมาตามล่าผมกันละเปลี่ยนมากกว่ากราฟิกแบบนั้นมันจะทำลายเกมนะ น่าจะเป็นคำพูดที่มาจากคนประเภทเดียวกับคนที่บ่นว่าสีกระเป๋าของโจเอลไม่เหมือนเดิมสำหรับผมรีเมคที่ดีไม่ใช่การทำให้เหมือนต้นฉบับทุกพิกเซล เพราะถ้าผมเล่น original แล้วผมก็จะไม่มีเหตุผลให้กลับมาเล่นรีเมคใหม่ ถ้าสิ่งเดียวที่อัปเกรดคือภาพแต่เกมยังเล่นเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเป๊ะเลย เชื่อผมเถอะคุณจะรู้สึกได้แน่นอน Metal Gear Solid สาม เป็นเกมระดับตำนานก็จริง แต่ระบบการบังคับตัวละครใน พี เอส สอง เนี่ยมันล้าสมัยมาก ทุกวันนี้ถ้าคุณใช้จอยเล่นเกมยิงปืนมุมมองที่ สาม คุณจะคาดหวังว่าต้องกดเล็งด้วยอนาล็อกขวา แล้วกดยิงด้วย อาร์ สอง เพราะนี่คือรูปแบบที่ธรรมชาติที่สุด แล้วทุกเกมก็ทำตามกัน แต่ในต้นฉบับคุณต้องกด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้เพื่อเข้าโหมดเล็ง ใช้อนาล็อกข้างซ้ายในการกดเล็ง แล้วใช้ปุ่มสี่เหลี่ยมในการยิง มารู้สึกเถอะทะแล้วไม่ลื่นเลย แต่ถ้าแฟนหัวแข็งแบบในรีวิวนี้เป็นคนทำรีเมคเอง เขาคงยืนยันจะเก็บระบบบังคับเดิมไว้เพื่อความซื่อสัตย์ต่อต้นฉบับ ซึ่งเป็นไอเดียที่ผมว่าแย่มาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทั้งระบบเกมการออกแบบและกลไกต่างๆ มันพัฒนาไปไกลมากแล้วรีเมคควรซื่อสัตย์ต่อต้นฉบับก็จริง แต่สิ่งที่ควรซื่อสัตย์ต่อคือความรู้สึกความรู้สึกที่ได้เล่นเกมนั้นในสมัยก่อน อย่าง Metal Gear Solid สาม Remake ถึงจะมีการปรับปรุงเล็กน้อย เช่นระบบบังคับ แต่นอกจากนั้นยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่ ถ้าเราเอาไปเทียบกับรีเมคของ Capcom ถ้าเราไปเล่น Resident Evil สอง Remake วันนี้ พวกเราควรจะได้รับความรู้สึกเดียวกันกับคนที่เล่นต้นฉบับในสมัยก่อน แม้ภาพภายนอกมันจะเปลี่ยนไปมากก็ตาม ในต้นฉบับของ re สอง เขาจะใช้กล้องมุมตายตัว ไม่ใช่เพราะมันทำให้เกมดีขึ้น แต่เพราะว่าฉากพื้นหลังเนี่ยมันเป็นภาพ สอง ดี แบบคงที่ PlayStation หนึ่ง สมัยนั้นไม่สามารถ render ฉาก สาม ดี ใหญ่ๆได้ลื่นพอ Capcom เลยใช้เทคนิคนี้เพื่อโชว์ฉากที่มีรายละเอียดเยอะ โดยประหยัดพลังของเครื่องไว้ใช้กับตัวละครศัตรูและเอฟเฟกต์ต่างๆ พอมาทำรีเมคก็ไม่มีข้อจำกัดแบบเดิมแล้ว พวกเขาก็สามารถไปโฟกัสกับการทำให้ประสบการณ์เนี่ยมันดึงเราเข้าไปในเกมให้ได้มากที่สุด และเปลี่ยนเป็นกล้องที่ติดตามลีออนตลอดเวลา มุมมองที่ สาม เหมือนกับเกมสมัยนี้ทั่วไป แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ คือ ถ้าแบบนี้มันทำลายความรู้สึกของต้นฉบับล่ะ ก่อนอื่นเลย ผู้เล่นได้ความรู้สึกอะไรตอนที่เล่นต้นฉบับในสมัยก่อน กล้องมุมนี้มันให้ความรู้สึกอึดอัด รู้สึกแคบ รู้สึกตึงเครียด เป็นความสยองที่กดดัน ดังนั้นเพื่อคงความรู้สึกนั้นไว้ในมุมมองบุคคลที่ สาม วิธีทำได้ก็คือการทำให้กล้องเนี่ยมันชิดไหล่ของลีออนมากๆ เป็นการจำกัดวิวของผู้เล่นให้รู้สึกว่ามันมองไม่ค่อยเห็นข้างหลังจะได้รู้สึกระแวง อยู่ใกล้กับลีออนเกินจนไม่สามารถมองเห็นมุมอับรอบตัวได้ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่เราก็ยังได้ความรู้สึกเดียวกัน แค่ปรับให้ทันสมัยขึ้น ให้มันเข้ากับความคาดหวังของผู้เล่นในยุคนี้ว่าเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง แต่พวกรีเมคก็ควรจะระวังมากๆ ว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างด้วย GoldenEye ศูนย์ศูนย์เจ็ด คือเกม เอฟ พี เอส คลาสสิกที่โด่งดังเรื่องการ stealth ที่สร้างสรรค์ มี เอ ไอ ที่ล้ำยุคสมัยนั้น และกลไกอย่างการเอียงแล้วยิง แต่ GoldenEye Remake กลับโยนทุกอย่างทิ้งไปหมด แล้วทำให้มันกลายเป็นเกมยิงธรรมดาที่เหมือนโคลนของ Call of Duty เป็นรีเมคที่บทขยี้ตำนานของ GoldenEye ซะเละเลย ใช่ครับ Capcom ตอนนี้มาแรงมากเรื่องการรีเมคเกม Resident Evil ทั้งหลาย แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาพลาดเหมือนกัน Resident Evil สาม Remake ไม่เพียงแต่จะตัดเนื้อหาของเกมเก่าออก จนมารู้สึกน่าผิดหวัง แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขายังตัดสินใจผิดด้วย ถามใครก็ตามพระเอกตัวจริงของภาคต้นฉบับเนี่ยมันคือ Nemesis Capcom สามารถพลาดเรื่อง Character Design ของจิวก็ได้ สามารถพลาดเรื่องทรงผมของคาร์ลอสก็ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาห้ามพลาดเด็ดขาดคือหนึ่งในวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกมเอาชีวิตรอดสยองขวัญเจ้าตัวนี้แหละ ความรู้สึกตอนเล่น Resident Evil สาม ต้นฉบับมันคือความเข้มข้นสุดๆ เพราะ Nemesis จะพุ่งออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เราวิ่งไล่ตามคนแบบหยุดไม่อยู่ มันจะทำให้คุณรู้เลยว่าชีวิตของการเป็นไอดอลเกาหลีแล้วโดนแฟนคลับตามเนี่ยมันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด เอ ไอ ของ Nemesis มันล้ำยุคมากในตอนนั้น ฉลาดอันตรายและหยุดไม่อยู่เลย แต่ในรีเมคการไล่ล่าทั้งหมดเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมือนฉากที่ถูกสคริปต์มาแล้ว หรือกลายเป็น cutscene ที่ต่อให้คุณหลับตาเล่นแล้วกดวิ่งไปข้างหน้าแค่นั้นคุณก็รอดละแม้จะมีบางช่วงที่ Nemesis ไล่ล่าคุณจริงๆ ขณะที่เดินอยู่ในเมืองซึ่งก็ดี แต่ในรีเมคก็ยังมีการ nerf สัตว์ประหลาดที่ควรจะไร้เทียมทานนี้ ให้เพียงแค่โดนระเบิดครั้งเดียวก็จะล้มลงไปนอนที่พื้นเลย พอพยายามทำให้เกมมันดูเป็นหนังดู cinematic ขึ้น และเล่นง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นใหม่ มันเลยสูญเสียแรงกดดันสุดเข้มข้นที่ทำให้คนรัก re สาม ตั้งแต่ต้น นี่แหละคือประเภทของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ควรทำแต่ Resident Evil สี่ Remake ล่ะ สุดยอด Masterpiece อันดับหนึ่งที่สุดของที่สุดการรีเมคเกมระดับเทพ
ดีที่สุด เทพรีเมค
ในต้นฉบับเนี่ยลีออนไม่สามารถเดินไปด้วยเล็งไปด้วยได้ เขาต้องหยุดนิ่งในการยิงปืน ไม่ใช่เพราะว่าข้อจำกัดเหมือน re สอง นะ พวกเขาจงใจดีไซน์ให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ ผู้พัฒนาไม่ได้อยากให้เกมนี้กลายเป็นเกมแนวยิงต่อสู้แอคชั่นเต็มตัว ถ้าอยากเล่นอะไรแบบนั้นไปเล่น Max Payne ดีกว่า ดีไซน์นี้ทำให้เกมรู้สึกเน้นเอาชีวิตรอดมากกว่าแอคชั่น แต่ในรีเมคพวกเขาเปลี่ยนให้ลีออนสามารถขยับตัวไปด้วยเล็งไปด้วยได้ตามใจชอบเลย เพื่อให้มันเข้ากับมาตรฐานของเกมยุคใหม่ แล้วเพื่อไม่ให้สูญเสียความตื่นเต้นในการเอาชีวิตรอดเหมือนภาคก่อน พวกเขาเลยปรับให้ศัตรูเนี่ยมันดุขึ้นแล้วก็บุกหนักขึ้น ตอนที่ผมเล่นผมก็ยังรู้สึกอีกด้วยว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ได้คล่องขนาดนั้น เวลาเหวี่ยงปืนไปมา มันยังรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของลีออน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันดีมาก ทั้งหมดนี้มันทำให้เกม balance พอดี ทันสมัยขึ้น แต่ไม่ได้เสียความเข้มข้นของต้นฉบับไป เหมือนอีกระบบหนึ่งเลย parry ในรีเมคคุณสามารถใช้มีด parry การโจมตีของศัตรูได้ ซึ่งของเก่าไม่มี ผมเองเป็นแฟนตัวยงของระบบ parry ในทุกเกมเลย มันเป็นระบบที่ใช้ต่อสู้สนุกและตื่นเต้นมาก ผมไม่มีวันเบื่อระบบนี้ได้ แต่ก็จะมีบางคนอย่างคนนี้ที่ไปนั่งเขียนคอมเมนต์ทั้งอัน เพื่อบอกว่าระบบ parry ทำลาย re สี่ Remake แต่ผมว่าวิธีที่ Capcom ใช้ในการเพิ่ม parry เข้ามาเนี่ยมันยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะ ในภาคต้นฉบับมีดเป็นไอเทมที่ใช้ได้ไม่จำกัด ไม่มีระบบทนทานไม่สามารถพังได้ แต่ใน Remake พอเพิ่มระบบ parry เข้ามาเพื่อไม่ให้มีดมันโกงเกินไป ผู้พัฒนาเลยใส่ระบบความทนทานเข้าไปแทน ถ้าใช้มากเกินไปมีดก็จะพัง นี่แหละคือดีไซน์ที่สุดยอด มันเพิ่มความสนุกให้กับการต่อสู้ โดยไม่ทำให้ลีออนเก่งเกินไป และยังเสริมบรรยากาศของการเอาชีวิตรอด เพราะคุณต้องคอยคิดแล้วก็บริหารวิธีการใช้มีดให้มันคุ้มที่สุด แล้วต้องซ่อมมีดตลอดเมื่อมันพังด้วย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม Capcom ถึงขึ้นชื่อว่าเจ้าแห่งการรีเมค พวกเขาไม่ได้แค่ทำให้เกมเก่าเนี่ยมันดูสวยขึ้น แต่กล้าพอที่จะเปลี่ยนเพื่อทำให้เกมมันดีกว่าเดิม ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นชื่อว่า perfect อยู่แล้ว บางตัวละครได้บทมากขึ้น บางส่วนของเกมก็ถูกย่อลง บางส่วนถูกตัดออกแล้วมีอะไรใหม่มาแทนที่ ลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจสลับกัน แล้วทั้งหมดนี้มาทำให้แฟนของเกมเก่าที่เล่นเกมจบไป ยี่สิบ กว่ารอบแล้ว ก็ยังรู้สึกตื่นเต้น และแปลกใจในขณะที่เล่นภาครีเมคได้อยู่ดี Dead Space Remake ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการรีเมคเกมที่ดีมาก โห มันเหมือนผู้พัฒนาเขาเข้าใจดีเลยว่าจะชุบชีวิตเกมนี้กลับมายังไง โดยที่ไม่ทำลายเสน่ห์ของต้นฉบับ พวกเขาได้วางแนวคิดเอาไว้แบ่งเป็น สาม เสาใหญ่ๆ ไซไฟสยองขวัญ ความสมจริงที่ไม่สะดุด และ gameplay ที่สร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้แหละคือหัวใจของ Dead Space โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสมจริงที่ไม่สะดุด เกมนี้มันถูกออกแบบมาให้พวกฟีเจอร์ของเกมอย่าง ยู ไอ เมนูหรือหลอดเลือดมันถูกผสานเข้าไปในโลกของเกมโดยตรงเลยทำให้ผู้เล่นไม่ได้รู้สึกแค่ว่าเขากำลังเล่นเกมอยู่ แต่รู้สึกเหมือนอยู่บนยานอิชิมุระจริงๆเลย นี่แหละคือเอกลักษณ์ที่ทำให้ Dead Space โดดเด่นที่สุดสำหรับผม และพอมาถึงภาครีเมคพวกเขาก็ยังรักษาหลักการนี้ไว้อย่างซื่อสัตย์เช่น ตอนนี้ยานอิชิมุระถูกออกแบบมาให้เชื่อมถึงกันทั้งหมดแบบไร้รอยต่อ ไม่มีการโหลด chapter ต่อ chapter แล้วไม่มีการขึ้นรถรางแล้วก็ไปโหลดด่านต่อไป ตอนนี้เราสามารถย้อนกลับไปในพื้นที่เก่าๆได้อย่างอิสระทำให้เกมยิ่งรู้สึกสมจริงและต่อเนื่องกว่าเดิมอีกหลายเท่าเหลือในส่วนที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ในต้นฉบับเราต้องคอยเดินแล้วก็กะจังหวะกระโดดเอา ซึ่งไม่คล่องเท่าไหร่ ในภาครีเมคเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้เราสามารถบินได้แบบอิสระเลยเหมือนกับ Dead Space ภาค สอง แทน พอควบคุมก็รู้สึกลื่นรู้สึกคล่องรู้สึกดีขึ้นเยอะ ไม่ว่าเขาจะเพิ่มจะปรับปรุงอะไรก็ตามทุกอย่างมันต้องเข้าไปอยู่ใน สาม เสาหลักนี้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม Dead Space Remake ถึงสามารถทันสมัยขึ้น โดยที่ไม่สูญเสียตัวตนของ Original ไป ในขณะเดียวกันทาง Square Enix ผมว่าเสาของการสร้าง Final Fantasy เจ็ด Remake ของเขาคือทำอะไรก็ได้ตามใจ จากต้นฉบับเกมนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เลยไม่แปลกที่fanbase ของเกมนี้จะแบ่งฝั่งเถียงกัน มีหลายคนไม่ชอบที่ทางที่ผู้พัฒนาได้เลือกในการรีเมคเกมโปรดของพวกเขา ส่วนผู้คนที่ชอบก็มีเยอะแยะเหมือนกัน ผมว่าปัญหาหลักๆ คือคำที่เขาใช้ในการเรียกคำว่า remake มันอาจจะสร้างความคาดหวังที่ผิดไป ผมเองก็สนุกกับการเล่น Final Fantasy เจ็ด ภาคต้นฉบับเหมือนกันนะ แต่ถ้าผมต้องแนะนำให้คนอื่นเล่น ผมคงจะมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะเตือนก่อน มันดีแต่ทำไงได้อะมันเก่ากึกจริงๆ หลายครั้งที่เดินในด่านมันดูไม่ออกเลยว่าตรงไหนเดินไปได้ ไม่รู้จะโทษมุมกล้องหรือว่าคนที่ออกแบบทางเดินดี แต่เอาเป็นว่าผมดูมิติของวัตถุในฉากไม่ออก บางทีผมดูไม่ออกเลยว่านี่มันข้างล่าง หรือว่าข้างบนต้องปีนก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะเดินชนกำแพงไหม เพราะทุกอย่างมันดูเรียบเท่ากันหมดเลย มันเลยมีอยู่บ่อยมากที่ผมรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่กับที่ไปต่อไม่ถูก ไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน และไหนจะระบบที่ผมไม่ชอบที่สุดในวิดีโอเกม Random Encounter มันคือระบบในเกม อาร์ พี จี ทั่วไปที่พอเราเดินอยู่ดีๆเนี่ยเราก็จะโดนลากเข้าไปในการต่อสู้แบบสุ่ม ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลย ใครมันคิดค้นระบบนี้ขึ้นมา ผมไม่รู้แต่อย่างเซ็งเลย ทุกเกมที่มีระบบนี้นะ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนมันแค่พยายามอยากจะถ่วงเวลาให้เราใช้เวลานานขึ้นในการต่อสู้ซ้ำๆ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ยกเว้น Undertale แต่ลองคิดดูครับพอเอาระบบ Random Encounter ที่น่ารำคาญนี้มารวมกับผมที่เดินหลงทุก สอง วินาที มันกลายเป็นฝันร้ายทันที โอ้ยอาโซผมก็งงอยู่ตั้งนานว่าทำไมผมเก็บไม่ได้ สรุปว่าไอ้ที่มันเป็นขีดๆอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ลาย แต่มันเป็นรู มันอยู่ข้างล่างแล้วผมอยู่ข้างบนของหลังคารถไฟ โอ้โห โอ้ my ถ้าจะมีรีเมคผมคงจะหวังว่าเขาจะแก้สิ่งพวกนี้ ซึ่งในรีเมคเขาก็แก้ โดยการโยนทั้งระบบ Turn Based ของเกมนี้ทิ้งไปเลย มันไม่ใช่เกม Turn Based อีกต่อไปแล้วด้วยซ้ำแต่ผมบอกตรงๆเลยว่า ผมไม่แคร์เลยสักนิด ผมไม่ได้เล่นต้นฉบับเพราะผมชอบ Turn Based ผมแค่เล่นเพราะผมสนใจเนื้อเรื่องกับตัวละคร ซึ่งพวกเขาก็เปลี่ยนมันด้วย เนื้อเรื่องมันเปลี่ยนไปจนบางคนก็ล้อว่ามันเป็นแฟนฟิกมากกว่ารีเมคแล้วรู้อะไรไหม Final Fantasy เจ็ด Remake เนี่ยมันเป็น ห้า ชั่วโมงแรกของเกมต้นฉบับที่ยาว สี่สิบ ชั่วโมง แต่มันเอา ห้า ชั่วโมงเนี้ยมาขยายให้เป็นเกม สามสิบ ชั่วโมงเต็ม ผมเลยคิดว่าความขัดแย้งหลายอย่างเนี่ย จริง ๆ แล้วมันควรจะกันได้ ถ้าเขาเรียกเกมนี้ว่า Final Fantasy เจ็ด Reimagine แทนที่จะเรียกว่า Remake ทุกคนจะได้สามารถไปสนุกกับมันในฐานะเกมใหม่ไปเลย โดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะคล้ายกับต้นฉบับมากกว่านี้ นี่แหละคือเหตุผลที่ Oblivion Remastered มันตรงจุดมาก ตอนที่เกมเปิดตัวมาหลายคนงงว่าเกมนี้มันเรียกว่า Remaster ทำไมพอภาพมันดูดีขึ้นขนาดนี้ควรจะเรียกว่าภาค Remake ได้ด้วยซ้ำแต่พอรู้เหตุผลจริง ๆ แล้วมันอัจฉริยะเลยแหละเสน่ห์ของเกม Oblivion มันไม่เหมือนเกมทั่วไป ไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่องไม่ใช่การต่อสู้ ไม่ใช่การออกแบบด่าน แต่เพราะว่าเกมนี้มันตลกโดยที่ไม่ตั้งใจ เอ ไอ พังบั๊กเต็มเกม เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเวลา
Goodbye.
Goodbye.
มันเดาไม่ถูกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นั่นแหละคือเหตุผลที่ทุกคนคิดว่าเวอร์ชันใหม่นี้มันต้องพลาดแน่ เพราะมันไม่มีทางที่จะสร้างความฮาโดยไม่ตั้งใจแบบตั้งใจได้ แต่ปรากฏว่าพวกเขาทำได้เฉยเลย เสน่ห์ของเกมเก่ายังอยู่ครบ ยังมีโมเมนต์ฮาแบบสุ่มออกมาเรื่อยๆ เพราะทีมพัฒนาแทบไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับระบบของเกมเลย นอกจากการอัปเกรดภาพและเพิ่มความทันสมัยบางอย่าง เช่นตอนนี้เราสามารถวิ่งในเกมได้แล้ว หรือพวกเมนูหน้าต่างที่ดูดีขึ้นแค่นั้นเอง พวกเขายังเก็บความเรียกว่าอะไรดี ไม่สมบูรณ์ของเกมต้นฉบับไว้ครบเลย พฤติกรรม เอ็น พี ซี ที่ดูแปลกๆ เสียงพากย์ที่มี acting แย่จนมันตลก
When? I didn't know that. How can this be?
Colovia is a land of rugged waste.
พวกบั๊กก็ยังเต็มเกมเหมือนเดิม ด้วยการรักษาความไม่สมบูรณ์แบบของเกมนี้ พวกเขากลับสามารถเก็บความรู้สึกเดิมของการเล่นเกมนี้ในสมัยก่อนได้อย่างสมบูรณ์เลย รู้เลยว่าทีมที่นำเกมนี้กลับมาทำใหม่เนี่ยรักเกมนี้จริงๆ เข้าใจความเป็นแฟนของ Oblivion ได้อย่างลึกซึ้งมาก เพราะงี้ผมคิดว่าการเรียกเกมนี้ว่า Remaster มันเหมาะสุดๆแล้ว แม้มันจะดูเหมือน Remake ในภายนอก แต่ว่านี่แหละคือ Oblivion เดิมที่ทุกคนรักกัน เพราะงี้ได้โปรด Bethesda ฟังผมเถอะ ให้ทีมนี้เอา Fallout New Vegas กลับมาทำใหม่ต่อเถอะ ผมขอร้อง ถ้าเป็นไปได้นะฝันผมมันจะเป็นจริงขึ้นมา เรื่องของการควรเปลี่ยนอะไรไม่ควรเปลี่ยนอะไร ทั้งในแง่ของ gameplay การต่อสู้ระบบต่างๆ มันทำให้การอัปเกรดกราฟิกดูเป็นอะไรที่ safe ที่สุดแล้ว แต่ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ง่ายอย่างนั้นอยู่ดี ดูอย่าง Halo Combat Evolved สิ ในต้นฉบับตอนที่เราอยู่ในยานจะมีมุมมืดๆ และทางเดินที่เต็มไปด้วยเงา แต่ตอนที่เขา remaster เกมนี้พวกเขาได้พยายามจะปรับกราฟิกให้มันมีรายละเอียดเยอะขึ้น และเพื่อโชว์ detail พวกนั้นเขาได้ปรับแสงของทางเดินมืดๆให้กลายเป็นสว่างจ้าเต็มไปด้วยไฟเฉยเลย มันทำให้บรรยากาศโทนลึกลับของต้นฉบับหายไปศัตรูเองก็ดูมีรายละเอียดมากขึ้นก็จริง แต่ว่ามันก็มีปัญหาใหม่มาเหมือนกัน คือตอนนี้เขาดูกลมกลืนกันไปหมดจนไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเหมือนเมื่อก่อน ในต้นฉบับเราสามารถแยกแยะศัตรูและชนิดของพวกเขาได้ง่ายมาก อย่างพวกสีแดงก็จะแข็งแกร่งกว่าพวกสีน้ำเงิน กลับมาที่ remaster พอการต่อสู้มันเริ่มจะวุ่นวาย มันดูไม่ค่อยออกเลยว่าเรากำลังสู้กับตัวไหนอยู่ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมคนเยอะแยะที่ไปเล่นเกมนี้ในปัจจุบันก็ยังเลือกใช้กราฟิกของภาคเก่าอยู่ดี การปรับกราฟิกให้มันดีขึ้นอาจดูเป็นเรื่องพื้นฐานของการรีเมคเกมหรือว่า remaster เกม แต่ที่ผมคิดว่าสำคัญและยากกว่าด้วยก็คือการรักษา art ของต้นฉบับไว้ เพราะงี้แหละ จี ที เอ The Trilogy คือหายนะของคำว่า remaster ผมเล่นภาคต้นฉบับไปเยอะมากจนถึงขั้นเรียกได้ว่าผมใช้ชีวิตอยู่ในเกมนี้ในสมัย PlayStation สอง ไปหลายปีเลย และผมบอกเลยว่า นี่มันอะไร นี่ไม่ใช่ San Andreas ที่ผมรู้จัก texture ทุกอย่างดูประหลาดสุดๆ เกมโดนปรับแสงมาให้ทุกอย่างเหมือนพลาสติก มันดูจืดชืดเหมือนของเล่น เอฟเฟกต์ฝนก็พังเละ มันดูสะอาดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ความรู้สึกที่ผมต้องการจาก San Andreas เกมมันสูญเสียทั้งโทนทั้งบรรยากาศของต้นฉบับไปแล้ว แต่โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ส่วนที่แย่ที่สุด Rockstar ดันลบเกมเวอร์ชันเก่าออกจาก Steam บังคับให้พวกเราต้องไปเล่นเวอร์ชัน remaster เท่านั้นให้ตายดิ ผมบอกเลยว่าผมจะประท้วง Rockstar จะไม่ยอมเล่น จี ที เอ หก จนกว่าเขาจะเอาภาคเก่ามาขายบน Steam ล้อเล่น ผมอดใจไม่ไหวหรอก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้ก็คือ Netflix นี่มันอะไร Death Note ติดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี Quality ของอนิเมะมันเบลอมากแทนที่จะเอาหนังไปรีเมคผมขอร้องสิ่งที่ต้องทำก็แค่เอาอนิเมะเนี่ยไป render ใหม่ให้เป็น เอช ดี แค่นั้นเอง ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้แล้วอยากสนับสนุนให้ผมทำต่อไปสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ member ทุกคนเลย คุณแดนดีไลออน คุณกราชมรคานคุณออฟแอปส์คุณรีวิวเฮียคุณเมเปิลวันเดอร์คุณพงศธรคุณจอห์นนี่เดฟ คุณหมอคุมะ คุณอาร์เธอริส คุณกริดบูม คุณ สี่สิบหก คุณปิตามโย คุณดีมอนโยก คุณภู คุณเอ็กซ์ทีเรีย คุณคามินครับ คุณบุรพา คุณดิดิช็อต คุณรีลิก คุณคาร์บอน คุณมันนี่เมเกอร์ คุณแคทเทน คุณอีวอฟ คุณแสงสุข และคุณครู ผม BLUDRANO เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอ้ย